อ่ะวันนี้นะครับกิจกรรมก็เข้าเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าว่ากิจกรรมพวกนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับอะไรคุ้มๆบ้างเนี่ยสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยเราจะได้อะไรบ้างนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากิจกรรมมันค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับกิจกรรมแรกเลยนะครับก็จะเป็นหัวใจเลก้าเนี่ยสำหรับกิจกรรมนี้จะเป็น skin นะครับ skin นี้เราจะสามารถใส่ได้ทุกตัวละครเลยนะครับคือตัวไหนเป็นตัว damage หลักเราเนี่ยเราสามารถที่จะเอา skin นี้นะครับสวมใส่ได้เลยเนาะซึ่งเอฟเฟกต์ damage skill อะไรแบบนี้จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับถามว่าเท่ไหมก็ค่อนข้างเท่อยู่นะแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับที่ผมให้ดูไปในรอบที่แล้วหรือคลิปที่แล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับอันนี้นะครับสายฟรีสายเติมน้อยมีโอกาสได้ไหมก็มีโอกาสที่จะได้ฟรีนะครับมีโอกาสนะแต่ถ้าจะไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสเช่นเดียวกันดังนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ต้องลุ้นดวงด้วยเพราะว่าเราสุ่มตรงนี้ไม่ใช่ว่ามันจะโดนการันตีร้อยหนึ่งแล้วก็แบบว่าเอ่อได้อย่างเดียวนะครับมันมีโอกาสที่จะออกเนี่ยก่อนหนึ่งร้อยด้วยนั่นเองนะก็คือว่ารางวัลใหญ่แฟชั่นเนี่ยจะมีอัตราการออกอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะฮะหรือก็คือ หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับประมาณนี้ซึ่งอัตราการออกค่อนข้างน้อยเลยขนาด สองเปอร์เซ็นต์ ยังติดยากอะ่ะดังนั้น หนึ่งจุดสองศูนย์ เนี่ยก็มีโอกาสยากเช่นเดียวกันแต่สำหรับคนที่มีงบประมาณในการเติมขึ้นมาหน่อยนึงก็สามารถที่จะมาซื้อแพ็คพวกนี้ได้นะครับราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ เก้า แล้วก็ สิบเก้า ดอลลาร์นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเราจะได้รับในส่วนของไอ้เจ้าตัว skin เนี่ยทันทีเลยนะครับแล้วก็ skin มันสามารถที่จะทำการอัพดาวได้นะครับมี skill ที่เสริมสนับสนุนด้วยสำหรับ skin นี้นะครับ skill เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราแบบว่าได้อันแรกเลยโจมตีทั่วไปนะครับมันจะเลือกเป้าหมายที่มีเลือดต่ำสุดก่อนนะครับอันนี้คือแบบดีมากคุณผู้ชมก็คือในส่วนของคนที่เล่นตัวของ Rippo อะไรแบบเนี้ย skin นี้มีความจำเป็นมากๆนะครับเพราะว่าตัว Rippo มันจะได้ไปตีตัวที่มี เอช พี ต่ำๆอะไรประมาณนั้นนั่นเองแล้วก็สามารถที่จะตีแบบเพิกเฉยต่อโล่อะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับแชร์ดามงแชร์ damage เนี่ยไม่สามารถที่จะต้านทานได้ด้วยนะฮะดังนั้นบอกเลยว่า skin นี้โหดมากดังนั้นเอามาไว้สักอันหนึ่งก็ถือว่าคุ้มนะครับมันเอาไว้ใช้สำหรับการไล่เลือดเนี่ยที่ต่ำๆของฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดีนะครับอันเดียวไม่ต้องอัพดาวก็เล่นได้แล้วแล้วกิจกรรมอื่นๆล่ะสำหรับกิจกรรมอื่นๆก็จะมีนะครับกิจกรรมสำหรับสายฟรีอะไรแบบเนี้ยแต่ของมันจะว้าวอย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นกันหรือเปล่านะครับลองดูกันได้เลยนะ เช็คอินนะครับ อันนี้ฟรีแน่นอน ถามว่าเป็นการแจกของที่ดีไหม ไม่ดีนะครับ ไม่คุ้มเลย คือแบบจะลงทุนแจกทั้งทีทำไมไม่แจกให้มันเยอะกว่านี้วะ แจกนิดเดียวน่าโมโหมาก แล้วก็กิจกรรมจริงใจมีลาภนะครับ ตรงนี้กิจกรรมสายเติมนะครับ ถามว่าจะคุ้มไหม ผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยจะคุ้มนะฮะ ผมดูแล้วไม่ค่อยจะคุ้ม แต่ของรางวัลที่มันมีในกล่องพวกนี้ถือว่าก็พอได้อยู่นะครับ นี่มันก็จะมีกิจกรรมประมาณนี้เลยคุณผู้ชม อ่ะ แต่ก็ค่อนข้างแพงเอาเรื่องอยู่นะ นี่นะครับ เป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะฮะ ไอ้เจ้าตัวนี้มี skill ตัวไหนดีๆบ้าง ผมก็คิดว่าน่าจะต้องเลือกของพวกตัว damage นี่แหละนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นหลังขุนพลลงมือนะครับ รวมถึงไล่ล่าเนี่ยทำให้ damage ของตนเองเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อเนื่อง สาม turn ทุก turn stack ได้ สาม ครั้ง โอ้โห โหดมากนะ skill นี้โหด โหดจริงนะครับ น่าเอามาใส่มากเลยคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้ล่ะ อันนี้นะครับ หลังศัตรูเปิดตัวเนี่ย damage ที่ทำใส่เป้าหมายเป็นครั้งแรกนะครับ จะเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เมื่อศัตรูเปิดใหม่นะครับ จะกระตุ้นเอฟเฟกต์นี้อีกครั้ง โอ้ ทุกๆผลัด turn นะ มันก็จะมีการโจมตีอ่ะ พูดง่ายๆว่าเราก็โจมตีแรงตลอดนั่นแหละ เฮ้ย ก็ดีนะครับ ดีๆ แต่ผมว่าอัน เอ่อ อันแรกอะดีกว่า สำหรับตัวนี้นะครับ หลังจากเข้าร่วมต่อสู้เนี่ย ก็จะทำ damage เพิ่มนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการลดลงเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ หลังจากโจมตีนั่นเองนะครับ โอ้ ก็พอใช้ได้นะฮะ หลังจากสังหารศัตรูแล้ว จะมีการฟื้นฟูเป็นค่าเริ่มต้น ก็คือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราตีไปทีแรกนะครับ มันก็จะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามตาย มันจะ reset ให้เรา แล้วก็การที่เราต่อสู้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะทำให้ damage นะครับ เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม สมมุติว่ามันลดลงมานะครับ โจมตีไปแล้วเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราไปโจมตีเนี่ย มันทำ damage เพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราฆ่าได้นะครับ มันก็จะเอ่อลดลงไปนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอสังหารปุ๊บเนี่ย มัน reset ให้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นลงมือครั้งหน้าก็เพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม โหดีนะครับ เนี่ยมันมีแต่อันดีๆทั้งนั้นเลยวะ ตัดสินใจยากมากอะ อันนี้ล่ะ ทำ damage ใส่ศัตรูเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน turn เนี่ย ใน turn เดียวกันนะครับ ยิ่งทำ damage ใส่เป้าหมายคนเดียวกันหลายครั้ง damage ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นทุกครั้งที่เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทำ damage ใส่ศัตรูเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn เดียวกันยิ่งทำ damage ใส่เป้าหมายคนเดียวกันเนี่ย ยิ่งหลายครั้ง damage ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น มันมีแต่อันที่แบบ bug ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในนี้ โอ้โห ดูดิ แต่ละอันนะครับ ดีๆทั้งนั้นเลย แต่ผมมองว่ายังไงก็ต้องไปเน้น damage กันก่อน ตอนนี้มันช่วงต้นเกมนะครับ เราก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเน้นไออันนี้นะฮะ ก็คือหลังจากขุนพลเนี่ยลงมือเนาะ รวมถึงไล่ล่าอะไรแบบนี้จะทำให้ damage นะครับของตัวเองเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเนื่อง สาม turn ทุก turn สามารถ stack ได้เนี่ยอยู่ที่ สาม ครั้งนั่นเอง มันจะเหมาะกับพวกไล่ล่านะฮะ หมวกไล่ล่าก็อย่างเช่นพวกตัวเอ่อ ลิปโป้นะครับ อะไรประมาณเนี้ย มันจะเหมาะกันนะครับ เหมาะแบบมากๆเลย ดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คือลิปโป้น่าจะออกได้สัก สองสาม turn ต่อ turn น่ะ สองสาม ครั้งต่อ turn น่ะ มันก็จะยิ่ง damage แรงยิ่งขึ้นเนาะ ดูดิ ดีมากนะ ก็หามาไว้ใช้ แล้วก็จะมีการลด def ด้วยนะครับ ถ้าทำดาวไปแบบว่า เอ่อ ไกลๆแล้ว มีการลด def เนี่ยของศัตรูต่อเนื่องนะครับ สาม turn stack ได้อีกนะครับ ก็คือลด def แล้วมีการ stack อีก โอ้โห ดังนั้น อันเนี้ยผมคิดว่าดีมากเลย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็มีในส่วนของ Limited ทั่วไปนะครับ ที่โหดกว่าไอ้ระดับนั้น แต่ไอ้ระดับที่ไม่ใช่ Limited เนี่ย มันก็มีที่โหดเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น ตรงที่ตกปลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูตรงที่ตกปลากันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับตรงที่ตกปลานะครับ ถุงแพเนี่ย มันก็จะมีแบบจำเป็นเลยนะครับ นี่ให้คุณผู้ชมดูนะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะ นี่นะครับ มีถุงแพค่อนข้างหลายอย่างนะที่ให้เราเนี่ยได้เลือกนะครับ อ่า ถามว่าตัวไหนจะจำเป็นปลาหมึกเนี่ย skill มันเป็นยังไงบ้างพี่ โจมตีทั่วไปนะครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติด cri ก็คือว่าเป็นถุงแพติด cri อันนี้ผมมองว่าไม่ดี มันจะมีถุงแพโจมตีอยู่สองอย่าง ซึ่งถ้าให้มองแบบดีที่สุดเลย แล้วก็ควรจะทำมันที่สุดเนี่ย เก่งนะครับ เก่งเท่าระดับ limited เลย ก็จะเป็นถุงแพเพิ่ม damage นั่นเอง อันนี้จำเป็นจะต้องใส่นะครับ เซิร์ฟเวอร์นอกใส่ทุกคน ผมบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่ามันเพิ่ม damage โดยตรงเนาะ ซึ่งเป็นถุงแพที่ปั้นง่ายด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นถุงแพที่สายฟรีสายเติมน้อยสามารถที่จะจับต้องได้ ไม่ใช่ถุงแพเนี่ยที่เป็นเฉพาะของสายเติมอะไรประมาณนั้น ดังนั้นนะครับเราก็จะแนะนำคุณผู้ชมเลยว่าถุงแพตัวนี้นะครับ พยายามสุ่มให้ได้นั่นเองเนาะคุณผู้ชม อ่ะก็แนะนำเลยประมาณนี้นะครับ เนี่ยมีถุงแพอันนี้ก็น่าสนใจว่ะช่วงเนี้ย แต่ว่ามันหาซื้อไอ้เจ้าตัวสุ่มเนี่ยยากเหลือเกินนะครับ มีระยะเวลาเจ็ดวัน ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยเอ่อรอลุ้นดวงเอาเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงไม่มีอะไรแล้วแหละ มารีวิวกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะ สวัสดีครับ